โอ้วันนี้วันเกิดเพนนี่คนสวยของเรา ฮ่าฮ่า ต่อไปแล้ว โยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ในเกมของ Stardew Valley part ที่ 18 แล้วนะทุกคน เดินทางมายาวนานพอสมควรนะ part ที่ 18 เดี๋ยวใส่ก่อน งั้นก็คงจะต้องได้ตัดไปยันบ้านเพนนีนะ เพราะว่าโอ้โห กิจกรรมประจำวันของฉันน่ะ มันช่างยาวนานซะเหลือเกิน เอ้าเดี๋ยว cutscene โอ้โห เราได้ปลาเยอะเหมือนกันนะ สวัสดีหนุ่มจีบ เธอมาถูกจังหวัดพอดีเลยล่ะ อะไรเนี่ย มันคือกระดานคำสั่งซื้อพิเศษ โรบินกับฉันช่วยกันสร้างมันมาตั้งแต่ยังมันแบบร่างเลย โอ้ เฮ้ย เอาจริงนะผมยังไม่เคยเจอเลย เลวิส พลังหมุนที่คุณทำคือถือตะปูเอาไว้ <laughs> แค่ถือตะปู <laughs> อย่าสนใจเธอเลย <laughs> โอ้โทษแถแถ ทีนี้ให้ฉันอธิบายหน่อย อย่างที่เธอเห็น การทำฟาร์มโพเอม กลับมาขึ้นใหม่อีกครั้ง เศรษฐกิจท้องถิ่นก็ดีขึ้น ผลลัพธ์คือ ชาวเมืองบางคนถามฉันว่า แหล่งวัตถุดิบท้องถิ่นสำหรับธุรกิจ หรือโครงการของเขาได้จากที่ไหน โรบินกับฉัน ปิ๊งไอเดียกระดานคำสั่งซื้อพิเศษขึ้นมา ผู้คนในประกาศจะจ้างงานยากๆที่นี่ ดูน่าจะเข้าท่ากว่ากระดานเก่าๆหน้าร้านปีแอร์แล้วนะ โอ้ ใช่ ตัวอย่างเช่น ฉันจะสั่งไม้เนื้อแข็งสำหรับเตียงที่ฉันจะสร้างขึ้น ฉันจะไม่บังคับเธอ แต่ถ้าเธออยากได้มาช่วยฉันแล้วก็เธอตอบรับงานจากกระดานนี้ ใครจะรู้ บางทีเตียงออกมาดี ฉันอาจจะขายมาที่ร้านก็ได้ โอ้ เดี๋ยวเราช่วยนะ ว่าแล้วเชียว ฉันไม่คิดว่าเธอจะไม่ปฏิเสธหรอก งั้นเราก็พูดว่าเธอขึ้นลำเลียว เอ้ย ขึ้นเรือลำเดียวกันได้สินะ โอ้โห โอเค ฉันมั่นใจคุณว่ายุ่งอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะไม่แยกคุณออกมาจากงานอีกแล้ว เหมือนทุกที่ฉันซึ้งในความเต็มใจรวมโดยเช่นกันของเธอจริงๆ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ ขนมจีบ โอเค คำสั่งซื้อพิเศษ ดูแล้วเธออย่างนะ สแน็คฟิล มาคลีนก่อน คลีนครับพอดี อะไรเนี่ย สวัสดีแจ๊ดคุยด้วย สามหัวใจอยู่เลยโอ้ สวัสดีพี่นีพี่นีคนสวย อี อู้เจ็ดหัวใจแล้วโอ้โหจะมาเกิดฉันขอบคุณนะมันเยี่ยมไปเลย ตอนนี้ฟังคุณดูดีจัง โอ้โหเจ็ดหัวใจแล้วจีปฏิบัติการจีเพชรนี่ มาดูกันว่าได้อะไร สสางเพื่อชุมชนฉันมีความคิดดีๆล่ะตอนนี้มีขยะเต็มน้ำไปหมดเลยทำไมเราไม่ตก โอ้ แสดงว่าต้องตกขยะให้ได้นะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมของปีแอร์สวัสดีโปรโมชั่นถัดไปฉันลองหาพวกคนมาผัก ตามหาพืชผักดาวทองสัก25 พัน รู้เลยต้องเอาไหนเพราะว่า สะสมเพื่อชุมชนรวบรวมขยะ20ชิ้นนำถังขยะลงไปในถังรีไซเคิล ที่อยู่ชานชาลารถไฟ not bad not bad ก็คือเราต้องตกขยะใช่ไหม รวบรวมขยะ20ชิ้น ถ้ารวบรวมขยะ20ชิ้นนี่อันที่แบบสมมุติอยู่ในแบบ ที่เก็บของไอ้ รัฐทุนลอยน้ำอ่ะมันจะนับปะลองดูกัน โอ้บับเบิ้ล โนไปแล้วไม่นะ นี่ไง เออเฮ้นับไว้เฮ้ เจ๋ง งั้นเราก็
5 minutes later.
โอ้โหก็ตกปลาเยอะพอสมควรนะในขยะมา <laughs> ไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตนี้เราต้องการขยะมากกว่าอะไรใดๆ เราก็คงต้องเอาขยะเข้าเครื่องรีไซเคิลนะเพราะว่าเราต้องเอาขยะเข้าเครื่องรีไซเคิลแบบ20รอบหมดไปในเวลา6 วันผมว่า ยังไงก็ทันอ่ะเพราะว่าคือก่อนหน้านี้เราเก็บขยะมาไงแต่ไม่ได้กดทำ quest energy เราเยอะเราว่าเราถางต้นไม้กันดีกว่า
5 minutes later.
โอเคไล่ทยอยขายของมันขายได้เนาะ ขยะไปเผาต่อ ไม้อู้ไม้เรามี400ละสวย เหลือขาดแค่หินว่าพรุ่งนี้ไปลงเหมืองดีกว่ามั้งนะ ผมว่าพรุ่งนี้ไปลงเหมืองดีกว่า งั้นก็วันนี้นอนแล้วกันพรุ่งนี้มีอะไรไหม พรุ่งนี้ไม่มีอะไรโอเค วันนี้ฝันดีครับทุกคนเจอกันในวันพรุ่งนี้ โอ้ เงินไม่ค่อยเยอะไม่ได้แย่ นี่ไม่น่าขายหนังซีดีเลยอะโธ่ วันนี้ดวงดี โอ้เผาเอลเราได้นี่โอเค ก็เอาฮบ2อัน
Meanwhile.
โอเค เราทำต้นไม้เสร็จละโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขายขายขาย อันนี้เราบริจาคไปยังนะ เราลืมไปละ งั้นไปดูก่อนแล้วกัน โอเค เราเข้าเหมืองกันดีกว่า มา ชั้น45 สามเป็นดาว ได้อะไรเนี่ย แมกเนตลิง ก็แค่ เพิ่มรัศมีการดูดของเนาะ ธรรมดาธรรมดา เรามีนี่ อิริเดียมแบนที่แบบตกปลาได้อะเนาะ มันเจ๋งกว่าเยอะอีก มีทุกบัฟ ไม่มี ไม่ได้มีบัฟความเร็ว แต่ไม่เป็นไร เอาจะจอมันได้ มันเพิ่มแม่พลังแม่เหล็กเรืองแสงแล้วก็เพิ่ม damage แล้ว ของดีๆ โอ้ มาแล้ว ได้เนี่ย Master Slingshot มันดีหรือเปล่านะ เก็บไว้ก่อนดีกว่า ตอนนี้เราก็มีหิน130นะ ถ้าจะไม่ผิดนี่ใช้ถึง300เลยหรือเปล่านะ หรือว่า150นี่แหละ จำไม่ผิด มันมีรองเท้าเพิ่มความเร็วไหมอะอยากรู้จริง ลองดูแล้วกัน โบนซอส ได้เป็น30ถึง เคลมอลแล้วเท่าไหร่อ่ะ20ถึง32ดาบเวล5โอ้ดาบแต่ดาบเวล4เอง ขายดีกว่า ร้อยเดียวเองโอ้ พรุ่งนี้ก็น่าอาจจะได้ลงเหมืองอีกวันหนึ่งนะ เพราะว่าเราต้องการหินแบบสุดขั้วเลย จะได้อัปเกรดพอดีเลย ดูก่อนดีกว่าว่าโรบินมันต้องการเท่าไหร่นะ ตูด มาแล้ว ไม่ใช่อัปเกรดบ้าน แต่ใช้ไม้ถึง450เลยนะ กดผิดอ่ะโถ โอ้อ๋อหิน150 150ครบหรือยังนะ โอ้อีกนิดเดียวเองไม่เป็นไร นิดเดียวเดี๋ยวจะได้ไปซื้อได้อยู่ <laughs> ใช้เงินแก้ปัญหาเลยละกันเฮ้ย นี่ขาย เพชรเก็บไว้ดีกว่าเผื่อจะมีเหตุจำเป็นที่เราต้องใช้นะ นอนเลยละกันนี่เนี่ย เงินเขาใช้ได้ แล้วก็ไปอัปเกรดเล้าไก่นะ จะได้มีที่เลี้ยงไดโนเสาร์ โอ้โหนี่ดวงแย่ เราไม่มีขยะแล้วใช่ไหมโอ้ จู่ๆเราก็อยากได้ขยะเฮ้ย
A few moments later.
โอเคเราทำต้นไม้เสร็จแล้วโอ้โหนานเหนื่อย แต่โชคยังดีที่เราเป็นสตีลนะ ผมว่ารีบตรงดิ่งไปบ้านโรบินดีกว่าเอ้ยโรบินอยู่ไหมยังอยู่ ตรงดิ่งไปบ้านโรบินก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปทำกิจกรรมที่แบบ เราทิ้งไว้อะอย่างเช่นการไปเก็บปลาไอ้ ทุ่นน้ำอะ เราก็ยังไม่มีดับสุสกอร์ด้วยไม่รู้จะคุยกับเขา สวัสดีโรบิน เฮ้ยจะต้องซื้อหินถึง150เลย หิน150อ๋อไอเงิน โอเค154ใช้10,000โอ้ ไม่เป็นไรเงินยังไม่ค่อยเป็นปัญหานะ นี่อัปเกรดซะเลย นะ เดี๋ยวว่า ไปเก็บปลาข้างล่างนะในเมืองแล้วก็ไอ้ขึ้นเข้าเหมืองดีกว่า สักชั้น80ก็โอเคนะมันอิสโอเคแล้วชั้น80สำหรับวันนี้นะไม่ใช่วันนี้เดี๋ยว ต้องเรียกว่า part นี้นะ เอ้า นำถังขยะไปลงถังรีไซเคิล เอาตายละ ไม่ใช่กดรีไซเคิลงั้นเลย oh no นี่หรือเห็นก็อ๋อ โอเค นึกว่ากดเครื่องรีไซเคิล อุตส่าห์ค้ามาหนึ่งอันเลย เอา ได้กระดูกเฉย พ่อหนุ่มอีโม ป้ายนั้นเราคงต้องลงเหมืองแล้วนะ
5 minutes later.
เอ้า ได้โบนซอสเฉย เคมอเวล5ดาบนี่ก็เวล5อันนี้เร็วกว่า เพราะว่าเอาอันนี้ดีกว่า <laughs> ตีมันโง่ๆในโบนซอส เราก็ลองเอาโบนซอสมาทดสอบดูกันว่าอะไรดีกว่า โอ้โห อันนี้ดีเพจแรงกว่าเห็นเลย อะไรเนี่ย ไม้ตะบอง ลูกผู้ชายไม้ตะพด ผมว่าอันนี้ดีกว่า <laughs> แรงกว่าเห็น โอ้ ไฟวอล์กเกอร์บูท ใส่เลยแล้วกัน ต้านทาน3ป้องกัน3ต้านทาน2หรือต้านทาน1ป้องกัน2อาจจะได้สัก10ชั้นนะวันนี้
Meanwhile.
ดูดิเขาบาเฮ้ยผมว่ามันอย่างนี้นี่มันตอบของดีนะ ผมว่าพอละกลับดีกว่า โอ้โห จะ11 โมงแล้วนะ วันนี้ได้ของมาเยอะเลยแหละ แบบเยอะเยอะดีเลย เราลืมวันนี้เก็บใส่แฮะ นี่น่าทำไมของกระเป๋ามันเต็มง่ายจัง ไปได้เวลาขายของแล้วนอนดีกว่า มันก็ดึกแล้วล่ะ ซื้อ ก็นั่นแหละนะ ก็ต้องจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อะไรเนี่ย โอกาสตีคิดเข้าผมมาเอานี้ดีกว่า ตีแรงขึ้น 10% ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย